สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็ นี่เลยครับ ถึงฤดูกาล ข้าวโพดแล้วนะครับ เนี่ยขึ้นชั่งกิโลก่อน หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นี่ครับ หลังจากที่เราขึ้นกิโลมาแล้วนะครับ เราก็มาวัดความชื้นนะครับ นี่ก็จะมาเทประมาณนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ ดูดจากท่อลงมานะครับ
เดี๋ยวเปิดไฟให้
นี่เราจะมีท่อตรงนี้นะครับเราก็จะเปิดตรงนี้นะครับเอาข้าวโพดออกมานะครับ
ไป โอ้
หลังจากที่ดูดขึ้นด้านบนนะครับจะมีเครื่องดูดด้านบนนะครับ
ร้ายละล้าวละอันเนี้ยไม่ใช่แล้ว
นี่เลยนี่เลยครับ
ใช่แล้ว
เถ้าแก่แกก็
เละแล้วพลาดแล้วเนี้ย
จะวัดความชื้นนะครับ
กะพลาดแล้วกะพลาดแล้ว
นี่เราก็จะวัดความชื้นนะครับ
กะพลาดแล้ว กะพลาดแล้ว
นี่วิธีนะครับ ก่อนที่จะลงต้องวัดความชื้นก่อน เพื่อจะทราบราคานะครับ เก็บข้อมูล
กะพลาดแล้วพี่อะ
วัดอีกรอบนะครับ
สามห้าตรงนี้ไม่ได้สู้มั้งวะ
มาดูนะครับ
ที่ผมไม่ไหวแล้วครับ
สามสิบห้า
เดี๋ยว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 ผมจะเลียให้ก่อน สามสิบห้าจุดหก
นี่ครับความชื้นนะครับนี่คือความชื้นที่จะวัด
สามสิบห้าจุดหกเท่ากับนี้เองเนี่ยสามสิบห้าจุดหก
ตามราคา อ่า
เจ็ดบาทสามสิบเองนะ สามสิบห้าจุดหกเจ็ดบาทสามสิบเอาไปสัก
จะดูตารางราคานะครับหลังจากที่ข้าวโพดมาแล้วนะครับเอาไปไหน
เอาไป
นู่นเลยครับขึ้นอบไซโลครับ ด้านบนนะครับนี่ ไซโลด้านบนแล้วก็อบแล้วก็ใส่รถสิบล้อนะครับ บางเจ้าก็ตากบ้างอะไรบ้างนะครับอบไซโล มีข้าวโพด ฝักด้วยนะครับ แล้วก็ตากด้านนอกก็มีนะครับ จะมืดหน่อยนะครับ นี่มีรับ ทั้งซื้อทั้งข้าวทั้ง ข้าวโพดนะครับช่วงนี้เป็นฤดูข้าวโพดครับต้องเอาข้าวโพดนะครับนี่เลย แล้วก็มีรถนะครับมาเทนะครับ เท เม็ดสวยก็อยู่ในกองนึงเม็ดไม่สวยก็ต้องอยู่อีกกองนึงนะครับ นี่เลยนะครับก็อบไซโลครับผม นะครับอบไซโลให้แห้งแล้วก็นำขายนะครับข้างนอกในโรงสีใหญ่ๆ นะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูข้าวโพดครับ นี่ครับมีแต่ข้าวโพดเท่านั้นครับแล้วก็จะมีข้าวนะครับต่อไปช่วงเดือนกันยายนนี่ก็เกี่ยวแล้วนะครับข้าวหลายเจ้า บางเจ้าก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ นี่ครับไซโล ล้อเทครับข้างหน้า เลยนี่เลย ครับอันนี้แปลงที่แบบคัดเกรดเอนะครับเทกองนี้นะครับ มาตามช่องเลยนะครับผม